ชาวลัคนาราศีตุลในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มกราคมนี้ ท่านจะโดดเด่นในเรื่องการสื่อสารและการเดินทาง มีโอกาสได้พบปะผู้คนใหม่ๆที่นำพาโชคดี ความสัมพันธ์กับพี่น้องจะแน่นแฟ้น และนำมาซึ่งโอกาสทางธุรกิจ การเรียนรู้ทักษะใหม่จะช่วยพัฒนาการทำงาน รายละเอียดติดตามคลิปเต็มค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเรียนดวงกับบรมครูโหร พัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรซึ่งเป็นลูกของอาจารย์พัฒนา วันนี้เรามาดูกันค่ะว่า ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ หากไม่นับการโคจรยกย้ายของดาวจันทร์ ก็จะมีการโคจรยกย้ายของดาวสองดวง คือดาวพุธกับดาวอาทิตย์ โดยวันที่ สอง มกราคมเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบสองนาที ดาวพุธโคจรยกย้ายจากราศีพิจิกไปสถิตณราศีธนู และอยู่ถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคมและวันที่ สิบสี่ มกราคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามนาที ดาวอาทิตย์โคจรยกย้ายจากราศีธนูไปสถิตณราศีมังกร และอยู่ถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ เรามาไล่เรียงกันนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลคะ ในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สิบสาม มกราคมนี้ ดาวอาทิตย์ยังคงสถิตอยู่ในราศีธนู ซึ่งเป็นเรือนสหัชชะของท่านค่ะ ก็จะส่งผลให้เรื่องการสื่อสาร การเดินทางระยะสั้น รวมทั้งความสัมพันธ์กับพี่ๆน้องๆ จะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษค่ะชาวลัคนาราศีตุลจะมีโอกาสได้เดินทางติดต่อประสานงานบ่อยครั้ง ท่านอาจจะได้พบปะกับผู้คนใหม่ๆ ซึ่งทำให้เกิดโอกาสดีในชีวิต ความสัมพันธ์กับพี่น้องหรือเพื่อนบ้านจะแน่นแฟ้นขึ้น อาจจะได้ร่วมกันทำธุรกิจหรือว่าโปรเจกต์ที่สร้างประโยชน์ค่ะนอกจากนี้ยังเป็นช่วงที่เหมาะกับการศึกษาเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ โดยเฉพาะด้านการสื่อสารและเทคโนโลยี ท่านอาจได้รับโอกาสในการอบรมหรือว่าได้เข้าพัฒนาความรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อการทำงานค่ะ และในช่วงเวลาเดียวกันนี้นะคะ ก็จะมีอิทธิพลของดาวพุธเข้ามาร่วมด้วยค่ะ เนื่องจากดาวพุธโคจรยกย้ายมาสถิตณราศีธนูในช่วงวันที่ สอง ถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคมนะคะ ก็จะส่งผลให้ท่านมีความสามารถในการใช้ความรู้แล้วก็นำทักษะหลากหลายสาขามาประยุกต์ใช้ในการทำงานค่ะ ในด้านการสื่อสาร ชาวลัคนาราศีตุลจะมีความโดดเด่นในการแสดงความคิดเห็นแล้วก็แลกเปลี่ยนมุมมองกับผู้อื่นนะคะ ท่านมีเกณฑ์จะได้รับเชิญให้เป็นวิทยากรหรือเป็นที่ปรึกษาในโปรเจกต์สำคัญ และความสามารถในการถ่ายทอดความรู้ของท่านก็จะได้รับการยอมรับค่ะ ที่น่าสนใจก็คือ ชาวลัคนาราศีตุลจะมีความสนใจในการแสวงหาความรู้ หาข้อมูลข่าวสารมากขึ้นนะคะ เช่นท่านติดตามข่าวสารหรือว่าศึกษาวรรณกรรมที่จะช่วยเพิ่มพูนความรู้และมุมมองใหม่ๆค่ะ นอกจากนี้ความสัมพันธ์กับพี่ๆน้องๆก็จะแน่นแฟ้นขึ้นนะคะ ท่านน่าจะได้วางแผนธุรกิจหรือว่าทำโครงการที่สร้างผลกำไรหรือว่าได้รับคำแนะนำที่เป็นประโยชน์จากพี่ๆน้องๆของท่านในการพัฒนาอาชีพการงานค่ะอีกประการหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ ชาวลัคนาราศีตุลมีโอกาสในการเดินทางเพื่อแสวงหาความรู้หรือโอกาสใหม่ๆนะคะ ซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นการเดินทางระยะสั้นๆ แต่ก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีในชีวิตค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะ นอกจากในประเด็นที่เราได้กล่าวถึงไปแล้วดาวจันทร์ก็เป็นดาวสำคัญที่ส่งผลกับอารมณ์และความรู้สึกของเราค่ะ ดังนั้นหากเราได้รู้จังหวะของดาวจันทร์ก็จะช่วยให้เราเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ดียิ่งขึ้น เรามาดูอิทธิพลของดาวจันทร์ที่ส่งผลต่อชาวลัคนาราศีตุลในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามกราคมนี้กันนะคะวันที่หนึ่งกับวันที่สองมกราคมดาวจันทร์สถิตในราศีมังกร สองวันนี้เรื่องบ้านหรือว่าเรื่องครอบครัวอาจจะมีความไม่ราบรื่นบ้างค่ะ เช่นท่านอาจจะมีความกังวลเกี่ยวกับสมาชิกผู้หญิงในครอบครัวหรือว่าอาจจะมีเรื่องต้องปรับปรุงต้องซ่อมแซมบ้านนะคะ แต่ก็จะได้รับความช่วยเหลือจากญาติผู้ใหญ่ในการแก้ไขปัญหาค่ะ วันที่สามกับวันที่สี่ดาวจันทร์สถิตในราศีกุมเรื่องของความรักเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ถือว่าเป็นไปอย่างมั่นคงนะคะ ท่านมีเกณฑ์จะได้วางแผนอนาคตกับคนรักอย่างจริงจัง หรือว่าได้เริ่มโปรเจกต์สร้างสรรค์ที่มีความมั่นคงในระยะยาวค่ะ วันที่ห้ากับวันที่หกมกราคม ดาวจันทร์สถิตในราศีมีน สองวันนี้ชาวลัคนาราศีตุลในเรื่องของการทำงานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันอย่างเช่นมีการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงานหรือว่าในวิธีการทำงานค่ะ แล้วก็ฝากให้ระวังเรื่องความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานนะคะ แต่อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงนี้จะนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่าค่ะ วันที่เจ็ดกับวันที่แปดดาวจันทร์สถิตในราศีเมษความสัมพันธ์กับคู่ครองคนรักรวมทั้งหุ้นส่วนคู่สัญญาเนี่ยถือว่าเป็นไปอย่างดีเลยนะคะ ท่านจะมีความกระตือรือร้นค่ะ หรือว่าอาจจะได้ริเริ่มโปรเจกต์ใหม่ร่วมกัน หรือว่ามีการตัดสินใจสำคัญที่นำไปสู่ความก้าวหน้าค่ะ วันที่เก้ากับวันที่สิบดาวจันทร์สถิตในราศีพฤษภชาวลัคนาราศีตุลท่านจะสามารถจัดการกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ได้อย่างมีสติมีปัญญาค่ะ บางท่านก็อาจจะได้รับมรดกหรือว่าได้รับผลประโยชน์ที่ไม่คาดคิดนะคะ แต่ก็ฝากให้ระวังการตัดสินใจที่อาจจะรวดเร็วเกินไปค่ะ วันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบสามเป็นจังหวะดีในเรื่องของการศึกษารวมทั้งการเดินทางไกลนะคะ เช่นท่านได้รับข่าวดีเรื่องการเรียนหรือการทำงานในต่างประเทศรวมทั้งการติดต่อกับต่างประเทศก็จะราบรื่นค่ะ วันที่สิบสี่กับวันที่สิบห้ามกราคมดาวจันทร์สถิตในราศีกรกฎชาวลัคนาราศีตุลเรื่องการงานเรื่องชื่อเสียงถือว่ามีความคึกคักค่ะ ท่านมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงาน แต่ก็อาจจะต้องเผชิญกับการแข่งขันหรือความท้าทายนะคะ ก็ขอให้รอบคอบในการตัดสินใจเรื่องสำคัญด้วยค่ะ หลังจากที่เราได้เห็นถึงอิทธิพลของดาวจันทร์ที่มีต่อชีวิตประจำวันของเราแล้ว ต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ควรคำนึงถึงในการวางแผนชีวิต นั่นคือวันห้ามทำการมงคล ซึ่งเป็นวันที่เราจะไม่ประกอบพิธีกรรมมงคล เช่น ไม่แต่งงาน ไม่ขึ้นบ้านใหม่ ไม่ยกเสาเอก หรือทำพิธีมงคลต่างๆ ในวันเหล่านี้นะคะวันห้ามทำการมงคลในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่วันที่หนึ่ง วันที่สี่ วันที่หก วันที่เจ็ด วันที่สิบเอ็ด วันที่สิบสาม และวันที่สิบสี่ มกราคมค่ะ และหลังจากที่เราได้เห็นถึงอิทธิพลของดวงดาวและฤกษ์ยามแล้ว ฉัตรมีความปรารถนาดีอยากเชิญชวนท่านทำบุญเสริมดวงในช่วงต้นปีใหม่นี้ค่ะ เนื่องจากเป็นจังหวะพิเศษที่ดาวอาทิตย์และดาวพุธโคจรร่วมกัน เราจึงสามารถทำบุญเสริมดวงให้สอดคล้องกับทั้งดาวอาทิตย์และดาวพุธ โดยเน้นเรื่องแสงสว่างและการเรียนรู้ ในส่วนของดาวอาทิตย์ท่านสามารถถวายโคมไฟหรือเทียนไขเพื่อเป็นแสงสว่างในวัด เพราะดาวอาทิตย์เกี่ยวข้องกับความสว่างไสว ความเจริญรุ่งเรือง ส่วนดาวพุธขอเชิญชวนท่านทำบุญด้านการศึกษาค่ะ จะเป็นการบริจาคหนังสือ อุปกรณ์การเรียน หรือร่วมสมทบทุนการศึกษาให้เด็กๆก็ได้ค่ะ การให้แสงสว่างทางปัญญาเช่นนี้จะส่งผลให้ตัวท่านเองมีความเฉลียวฉลาด มีไหวพริบปฏิภาณดีขึ้นด้วย การทำบุญทั้งสองอย่างนี้ หากทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ ตั้งใจอุทิศส่วนกุศลให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย พลังแห่งความดีจะส่งผลให้ท่านเจริญรุ่งเรือง มีปัญญาเฉียบแหลม และประสบความสำเร็จตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ ก่อนจากกันหากชาวลัคนาราศีตุลต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ และฉัตรขอกราบอวยพรให้ท่านและครอบครัว ก้าวเข้าสู่ปีใหม่ด้วยความสุขสดใส พบเจอแต่สิ่งดีๆ มีโชคลาภ สุขภาพแข็งแรง และประสบความสำเร็จในทุกด้าน ตลอดปีใหม่นี้ และตลอดไปค่ะ